การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดตัวโครงการ TAT Connex เครื่องมือทำการตลาดแบบอินฟลูเอนเซอร์เจาะตลาดท่องเที่ยว ผนึกกำลังพันธมิตรอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ทั้งผู้ประกอบการธุรกิจและอินฟลูเอนเซอร์ทำการตลาดแบบ สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมจัดกิจกรรมเชิญเครือข่ายผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและอินฟลูเอนเซอร์กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ราย ร่วมเสวนาและอบรมการใช้แพลตฟอร์ม ผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ ที คอนเน็กต์ ดอท คอม
สำหรับในส่วนของโครงการ TAT Connex เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะด้วยแสนยานุภาพของ การตลาดที่เราเรียกว่า Influencer Marketing หรือการตลาดที่ใช้ผู้ส่งอิทธิพลบนโลกออนไลน์เนี่ยมาเป็นส่วนในการสนับสนุนส่งเสริมการขายให้กับประเทศไทย เพราะแน่นอนนะคะว่าตอนนี้ในทุกๆประเทศเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของการนำรายได้เข้าประเทศ การรักษาฐานลูกค้าเดิมการเพิ่มเติมลูกค้าใหม่การขยายซึ่งความเชื่อมเกี่ยวอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นในส่วนของแพลตฟอร์ม TAT Connex เนี่ยค่ะจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ร่วมทำแพลตฟอร์มเพื่อที่จะเป็น matchmaker ให้กับทางด้านของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในทุกๆประเภทนะคะมาพบกับอินฟลูเอนเซอร์ที่ใช่มาพบกับ content creator ที่ใช่เราได้ประโยชน์ทั้งสองทางนะคะในส่วนของผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ได้พบกับคนที่ใช่ในการที่จะไปกระจายผลภาพลักษณ์ต่างๆให้กับสินค้าบริการของตนซึ่งแน่นอนค่ะเมื่อความประทับใจนั้นเกิดขึ้นสิ่งที่ได้ก็คืออานิสงส์ภาพใหญ่ในส่วนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยค่ะนั้นในตัว TAT Connex ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มเปิดให้มีการลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่สิบห้าสิงหาคมตอนนี้เนี่ยเรามีผู้ประกอบการมากกว่าสามร้อยรายแล้วนะคะที่ประกอบที่สมัครเข้ามาและในส่วนของ Influencer Content Creator หรือ เค โอ แอล เนี่ยตอนนี้ก็มากกว่าสามร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะก็อยากที่จะเชิญชวนนะคะสื่อมวลชนนะคะ เราสามารถที่จะเข้าทางเว็บไซต์นะคะ TAT Connex หรือแอปพลิเคชันทั้ง iOS นะคะทั้ง Android ได้เลยนะคะ TAT Connex มาสมัครกันเยอะๆแล้วสิ่งที่ททท.จะนำไปขยายผลต่อก็คือว่าในการทำการตลาดในต่างประเทศเรามีสำนักงานสาขา ยี่สิบเก้า แห่งเราก็จะเอาในส่วน Content Creator เค โอ แอล ต่างๆเหล่านี้แหละค่ะไปเจอกับ Frontliner แล้วก็ผู้ขายในต่างประเทศเช่นเดียวกันค่ะในส่วนของการเสวนานะคะเราก็มีการเสวนาโดยเอาผู้ทรงอิทธิพลทางด้านของความคิดนะคะหรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมา นำเสนอมุมมองแล้วก็ความสำคัญว่าในส่วนของการต่อขยายการเชื่อมเกี่ยวเนี่ยทำได้อย่างไรบ้างและอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนความอุตสาหความสำคัญของอุตสาหกรรม ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยเราก็มีทางท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะมาช่วยเพิ่มและขยายในส่วนขององค์ประกอบความสำคัญและที่สำคัญแล้วก็มีกูรูนะคะผู้ที่อยู่ในส่วนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยมาเปิดมุมมองในแง่ของการใช้เทคโนโลยี International เทคโนโลยีมาใช้ประกอบกับ Data และในส่วนของการใช้ในเรื่องของการตลาดผ่าน Influencer Marketing ที่วันนี้นะคะผู้ประกอบการก็จะได้เห็นว่าและมันมีความสำคัญและมันช่วยอย่างไรได้บ้าง และในและในส่วนของ TAT Connex เองนะคะต้องบอกว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้คิดมูลค่าค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะก็คือเป็น free of charge ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกๆกิจกรรมหรือในทุกๆ business matching ที่เกิดขึ้นใน TAT Connex เนี่ยก็จะเป็นการติดต่อตรงระหว่างผู้ประกอบการ แล้วก็ทางด้านของ Content Creator ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆที่เกิดขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ เราเข้าไปที่ TAT Connex นะคะตรงเลยนะคะ ก็ที่ Android และก็ในส่วนของตัว ทั้งทั้ง Android และ iOS ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้งสองแพลตฟอร์มค่ะ แล้วก็เข้าไปกรอกง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นโซเชียลมีเดียเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เพราะฉะนั้นเราก็กรอกรายละเอียดตามที่ทางแพลตฟอร์มได้ได้ขอให้ลงทะเบียนซึ่งง่ายมากค่ะ แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะไปขยายความเชื่อมต่อให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศค่ะ